สูงส่ง ส่วนใหญ่ดวงชะตาประเภทนี้จะไปประสบความสำเร็จในต่างถิ่นต่างที่ การทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ในหมวดของดาวพฤหัสบดีก็ได้แก่การทำบุญในพระศาสนา ยกตัวอย่างเช่น มีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพในการบวชพระภิกษุสามเณร การบำรุงการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร หรือมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้ การสร้างถาวรวัตถุให้กับพระศาสนา การเป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ เช่นการบริจาคยารักษาโรค อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ การดูแลสงฆ์ที่อาพาธ การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 19 รูปเป็นประจำ ซึ่ง 19 นี้ก็มาจากกำลังดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูนั่นเอง การศึกษาพุทธประวัติเกี่ยวกับพระปางสมาธิและหมั่นระ